คอนนิจิวะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเป็นภาษาญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ซีกำลังจะพาทุกคนไปหนีเที่ยวกัน จะหนีไปไกลๆแบบนี้ไม่ได้เลย ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีอย่างเจ้า Japan Airlines ที่พาซีหนีเที่ยวทั้งไปและกลับ ประเดิมหนีเที่ยวที่แรกก็โอกายาม่าประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ซีจะลองไปค้นหาชีวิตแบบ slow life
ทาดาได้ตั๋วไปที่เรียบร้อยแล้ว เรามาถึงโอซาก้านะคะ แต่เราจะไปโอคายาม่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนั่งรถไฟไปประมาณ สอง ต่อเกือบชั่วโมงครึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นตั๋วนั่งรถไฟราคาประมาณ เก้าพัน เยน ถ้าซื้อเมืองไทยจริงๆประมาณ แปดพันห้าร้อย เยนเอง เท่าที่ซีรู้นะคะ แต่ว่ามาซื้อที่นี่ เพราะว่าต้องออกใบเสร็จที่นี่ออกมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟกัน
โอ้ยระหว่างทางยังสวยเลยอะก็ต้องขอเก็บภาพความประทับใจไว้ในรถไฟนี่แหละ แต่ขอบอกนะคะว่าหนีเที่ยวมาครั้งเนี้ยกล้องเนี่ยยังจัดเต็มค่ะ พกเลนส์มาด้วยอีกสองตัว ใครมาเที่ยวแล้วไม่ได้พกกล้องมาด้วยสิบอกเลยพลาดมากๆค่ะ และกล้องตัวเนี้ยเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยล่ะทริปนี้โชคดีโชคดีมีไกด์น่ารักคุณน้อยหน่าเป็นคนญี่ปุ่นที่พูดไทยได้เลยค่ะ เป็นไกด์กิตติมศักดิ์ที่การท่องเที่ยวโอกายาม่าเนี่ยเขา take care ซีเป็นอย่างดี
ถึงคุราชิกิแล้วค่ะ
คุณน้อยหน่าให้มาปลอมตัวเป็นสาวญี่ปุ่นเนียนๆ ตอนแรกเนี่ยแอบไม่ยอมค่ะ เพราะว่ากลัวใส่แล้วเนี่ยมันจะน่ารักไม่เท่าสาวญี่ปุ่น แต่ดูไปดูมาก็พอใช้ได้อะเนาะ <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราเริ่มต้นจากสายการบิน เจล เจ เอ แอล ที่ทำให้ทีมงานได้ตามไปเก็บภาพหนีเที่ยวไฮเทครอบนี้มาอวดกัน landing ถึงเมืองโอซาก้าก็ต่อรถไฟสองขบวนไปถึงโอคายาม่าทันที ถึงปั๊บลงบันไดรถไฟก็เช็คอินโรงแรม เอ เอ็น เอ Hotel Okayama สวยสะอาดสะดวกมากๆเลยค่ะ เพราะอยู่ใจกลางเมืองเขาจะช้อปปิ้งอะไรก็ได้ ของช็อปราคาถูกกว่าในโตเกียวเยอะเลย สังเกตว่ารอบนี้ถือกล้องไม่ห่าง เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดก็จับไปโชว์ตัวถึงประเทศบ้านเกิดเขาในแบรนด์ของ Olympus กับรุ่น Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม สิบ Mark ทู โดยประทับใจสุดเลยคือรุ่นนี้เบาและเห็นผลมากตอนมืดตื้อถ่ายผ่านกล้องเนี่ยมองเห็นหน้าชัดกว่าลูกตาเราอีกค่ะทำเอาผู้ร่วมทีมโอ้โห และทีมการท่องเที่ยวจากที่เป็นแฟนโอลิมปัสอยู่แล้ว ก็แสดงความอยากได้เข้าไปอีก ชอบตรงนี้แหละ เอาเทคโนโลยีไปอวดชาวบ้านเนี่ยถนัดนะ ขอบคุณเสื้อมี hood สุดไฮเทคที่ทำให้ทริปนี้ไม่ขาดเสียงเพลงเลยค่ะ แถมกันแดดกันฝนโปรยๆได้ครบ กับแบรนด์อเมริกาที่เขามาทำตลาดในเมืองไทยอย่าง Hoodie Buddy